เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะครับ เฮ้ วันนี้ก็มาเย็นนิดนึงเนาะ มาพร้อมกับเรนจิจริงๆก็มีตู้ใหม่มานะ แต่ผมก็ยังไม่ได้พูดนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลา มีเวลาแค่แบบ แป๊บๆเท่านั้นนะ <laughs> พอถึงตอนกลางคืนก็จะง่วงนอนไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้เพลียๆครับเรนจิมาตั้งรวมกันอย่างนี้ ครั้งที่แล้วผมเคยพูดเกี่ยวกับ เรนจิที่เก่งที่สุดในแต่ละสีนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ top ของเรนจิ 5 อันดับเรนจิที่เก่งที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่อันดับที่ 5 ก่อนเลยนะครับ เรนจิอันดับที่ 5 นะครับ ตกเป็นของเรนจิม่วงที่มาพร้อมกับดาบฟันวิญญาณนะ เรนจิตัวใหม่ๆไม่ค่อยมีนะ แล้วตัวอันดับหนึ่งรู้สึกจะไม่เก่งมากเท่าไหร่ด้วย เรามาดูของอันดับที่ 5 ก่อนนะครับ มีค่า status นะครับ เลือด 1,040 เท่านั้นเองนะครับ ATK 684 ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่าเป็นตัวดาวแดง แล้วก็มี SP สูงถึง 813 ถือว่าสูง ดูดีตรงที่ผู้สังหาร 2 ผู้สังหารครับ นั่นก็คือฮอนโลกับอารันคาฮะ ulti ติดสถานะไฟลวกซะด้วยแจ๋ว แล้วก็มีลิงก์2อันครับ นั่นก็คือลด cool time ธาตุโจมตีแรง 12% และลดเวลาติดพิษ 55% เอาไปลงบ่อพิษได้นะฮะสำหรับตัวที่เราเล่น แล้วไม่มีสถานะการพิษนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัวใหม่ๆมันมีสถานะการพิษกันหมดละ มี skill charge นะฮะ นั่นก็คือท่า3 skill ที่ 3 กับ ulti ติดสถานะไฟลวกนะฮะ เพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกติ 40% ไม้ตาย 50% ลด cool time ท่าโจมตีแรง 12% ลดเวลาสถานะ ติดพิษ 55% ขอบเขตท่าโจมตี 20% เพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรง 20% นะที่ธรรมดาโจมตีแรงค่อนข้างไกลครับ เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวก1เวลาติดสถานะผิดปกติบวก2วินาที บวกน้อยเนาะ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1โอเค ก็ยังดีครับ ไปดูกันที่รูป art ครับ ตอนดาบฟันวิญญาณก่อกบฏเรนจิปะทะกับซาบิมารุที่ถูกล้างสมองและคืนดีกัน ได้หลังเรนจิชนะ หลังจากนั้นซาบิมารุก็เคลื่อนไหวตามอำเภอใจคอยป่วนเรนจิต่อไป เป็นผู้หญิงนะซาบิมารุโอ้โหมีนมด้วย ผู้หญิงทั้งคู่เลย ต่อไปไปดูที่อันดับ 4 ครับ อันดับ 4 กับอันดับ 3 ผมว่าต่างกันแค่นิดเดียวนะ แต่ผม โดยทั้งประโยชน์โดยรวมการเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจึงจัดให้อันนี้อยู่ที่อันดับ 4 ครับ เรนจิสีฟ้าครับ เป็นสาย SP สูง 774 ครับ ถือว่าไม่สูงมากนะ ผู้สังหารฮอลโล ulti ไม่ติดสถานะครับ ลิงก์ลดคุณธรรมธาตุโจมตีแรง 12% เท่านั้น Ability ความเสียหายธาตุโจมตีปกติ 20% ไม่ตาย 40% ลดคุณธรรมธาตุโจมตีแรง 12% ลดเวลาสถานะไฟฟ้าช็อตและ แข็งอย่างละ 100% นั่นก็คือไม่ติดเลย เพิ่มฮิตธาตุโจมตีแรงบวก1ลดพลังโจมตี จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1ก็ไม่ได้ดูแย่นะสำหรับอันดับ 4
なめんじゃねえぜ。
เป็นรูป บังไคด้วย เดี๋ยวเรามาดูที่อันดับ 3 นะครับ เรนจิอันดับ 3 นะครับ ตกเป็นของเรนจิแดงบังไคนะ เอ้ย จิแดงพันปี ผู้สังหารอรันคาครับ มีโอกาสที่จะฆ่าศัตรูได้ในทันทีสำหรับถ้าไม่ตายนะ ลิงก์ลดคุณทำท่าโจมตีแรง 12% เป็นสาย SP 751 ตัวนี้ยังไม่ปรับดาวแดงนะ แต่ถ้าปรับดาวแดงผมว่าโหดเลย สำหรับเรนจิอันดับ 3 แล้วก็เก่งพอๆกับตัวเมื่อกี้แหละ เพิ่มความเสียหายธาตุโจมตีปกติ 20% ตัวนี้มี skill charge ครับ โอเค ถ้าไม่ตาย 40% ลิงก์ลดคุณทำธาตุโจมตีแรง 12% ขอบเขตธาตุโจมตีและธาตุโจมตีแรง20% ฮิตธาตุโจมตีแรงบวก1จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1แล้วถามว่า ability มันแรงน้อยกว่าตัวเมื่อกี้หรอแล้วทำไมมันถึงจะเก่งกว่าล่ะ ก็มันเล่นง่ายกว่าครับ มันเล่นได้ง่ายกว่า มันเล่นได้คล่องกว่าประมาณนั้นอ่ะ ต้องลองเล่นดูฮะ แต่ถ้าเทียบกันน่ะ ตัวเมื่อกี้อาจจะดูดีกว่านิดนึงนะ แต่ผมให้ตัวนี้เพราะว่า มันเล่นง่ายกว่าฮะ ต่อไปไปดูกันที่อันดับที่ 2เลยครับ อันดับที่ 2 ต่อเป็นของเรนจิม่วงนะครับ ผู้สังหารเอสปาดาจำเป็นในหอคอยเลยแหละยมทูตสังหารเอสปาดานะ เป็นสาย ATK ตีปกติ 777 ถือว่าสูงมาก ulti ติดสถานะไฟลวก แล้วก็มีลิงก์ที่ดูดีเลย ก็คือความเสียหายธาตุโจมตีปกติบวก 20% สวยหรู ทุกการโจมตีติดสถานะไฟลวกครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ติดสถานะอะไรวะเนี่ย สถานะ ฉีกขาดเหรอ สถานะแผลฉกรรจ์ แล้วก็ ulti ติดสถานะไฟลวกนะ ความเสียหายธาตุโจมตีปกติ 50% แรง 40% ครับ ถือว่าสูงมากลดคุณทำธาตุโจมตีแรง 12% ทีมปาร์ตี้ เพิ่มความเสียหายธาตุโจมตีปกติของยมทูตสีม่วง 20% แบกทีม แบกยมทูตสีม่วงให้แรงขึ้น 20% นะ เพิ่มฮิตธาตุโจมตีปกติบวก1 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 2 วินาที เพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อศัตรูติดสถานะแผลฉกรรจ์ 40% จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก 1 ดูดีและรุนแรงพอสมควรครับ เป็นตัวที่ออกมา ในฉากที่สู้กับ ซาเอลอพอลโลฮะ สู้กับซาเอลอพอลโล สู้ร่วมกันกับอิชิดะ เท่นะ ผมว่าเท่นะ ในฉากเนี้ย ชอบด้วย ต่อไปเราไปดูที่อันดับ 1 เลยครับ อันดับที่ 1 นะครับ ตกเป็นของใครไปดูกัน อันดับที่ 1 ตกเป็นของเรนจิเขียวครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเบียคุยะ เบียคุยะ ส้ม และเป็นตัวที่ลิงก์โคตรดี ค่อนข้างดีเลยแหละ ต่อถอนหายใจหนึ่งที ตัวนี้เป็นสาย SP ครับ แล้วก็มีเลือดสูงมากครับ 1134 โอ้ SP ตั้ง 839 สูงมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปดู ability ของเขาอีกที ผู้สังหารหัวหน้าหน่วยซะด้วย อันติติดสถานะแผลฉกรรจ์ ลิงก์ที่ดีสุดๆนะครับ เมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมด 30% ทั้งหมดนะ แล้วเมื่อพลังกายเต็มเท่านั้นครับ เหมาะที่จะใส่ตัวที่สามารถเพิ่มเลือดได้ หรือว่าตัวที่ มี อะไรนะ มีสถานะลูกกิน มีหลักการย่อยครับ นั่นหมายความว่าเขาสามารถ กดแปลงร่างได้ ตัวนี้ไม่ต้องกดอันติเพื่อแปลงร่างนะ แต่มีปุ่มกดสำหรับแปลงร่างได้เลย กดเพื่อแปลงร่างเป็นร่างใช้บังไคและร่างธรรมดานะฮะ skill passive ครับ ลดอัตราทราบสถานะผิดปกติหลังเปลี่ยน 10 วินาที โอ้โห โอ้โห เอ้ย เพิ่มอัตรานี่หว่า หมายความว่าถ้าแปลงร่างแล้วเราจะ สร้างสถานะผิดปกติให้กับศัตรูได้ง่ายขึ้น 10 วินาที ภายใน 10 วินาทีนั้นนะ ลดเวลาสถานะเหน็บชา 100% ไม่ติดช็อตครับ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก 1 เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก 20% แรง 40% ถ้าไม่ตาย 40% ลด cooltime ถ้าโจมตีแรง 12% เฉพาะเมื่อพลังกายเต็ม เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 30% ทีมปาร์ตี้เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงของยมทูตสีเขียว 20% โอ้โห แบกยมทูตสีเขียวซะด้วย เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก 1 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 2 วินาทียกเลิกการ์ดศัตรู ตัวนี้แรงมากครับ รุนแรงมาก ที่สำคัญมียกเลิกการศัตรูด้วย แล้วก็ไม่มีตัวไหนที่ใหม่ฝ่าตัวนี้หรือว่าโอเคฝ่าตัวนี้แล้วนะในตอนนี้สำหรับผมนะ ผมเลยจึงให้เขาอยู่ในอันดับที่1จริงๆตัวที่จะพอประชันกับตัวนี้ได้นั่นก็คือเรนจิสีม่วงตัวเมื่อกี้นะอันดับ2แต่ว่า พอเอามาเทียบกันดูแล้วทั้งการเล่นทั้งอะไรมันสู้กันไม่ได้เลยเรนจิเขียวตัวเนี้ยมันโอเคกว่า เป็นตอนที่กำลังสู้กับเบียคุยะ เพื่อไปช่วยลูเคียที่ลานประหารนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเรนจิหรือว่าอวยเรนจินะคลิปนี้คงมีประโยชน์พอสมควรเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ